เป็นผู้ชายที่วายวุ่น
นี่
มาจากตระกูลเด็กวัด
บอกว่าอย่าเข้ามาไง
มันขัดสน จนสมบัติ
อย่าเล่าเหลือด้วยนะ
มันคงขัด ไปทุกสิ่ง พี่ไม่มี วาสนา จะหันหน้า พบใคร เห็นมีเพียงหนึ่งจะพึ่งได้ คือดวงใจ ยอดหญิง
บอกให้หยุดไง
เป็นโรคความจนเรื้อรังซึ่งหมอสั่งให้เลือดเป็นโรคผิว แห้งเหือด
บอกฉันทำไม
มันไม่มีเลือดจะวิ่ง น้องจงสละ โลหิต
เราจะตีกันเหรอ
เพื่อให้ชีวิต กับลิง
ฉันพูดอย่างนี้แล้วนะอย่าหาว่าฉันต้องไล่เลย
อะไรนะ
พูดไม่รู้เรื่อง
ใครพูดไม่รู้เรื่อง
เมื่อเกิดมาเป็น มนุษย์
พูดอะไร
ขอ เจ้าอย่าหยุดมานะ จงยึดถือ ของพระที่มีธรรมะพระเพลง จนหรือมีดีหรือชั่ว ต้องโทษที่ตัวของกรรม มันขัดสน จนซ้ำล้วนเกิดจากกรรมทุกสิ่ง นี่เราจะไม่ รับปากไอ้เรื่องรักกับท่าน ขอให้ออกไปน้องชายเดี๋ยวจะมีการยิงทิ้ง ถ้าหากน้องปอย ร้องตะโกน ศรราม ต้องโดน ปืนยิง พวกเดียวกันเลย
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ตายแล้ว
เฮ้ยอย่าไปยอมเพื่อน
ตบหน้าเลยเหรอ
อย่าเข้ามากับฉัน นิสัยไม่ดีนะ
เฮ้ย เอาแล้วครับ
โดนโดนโดน
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
มา
เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย ผิดแล้ว เป็นไง
ไอ้คนผีทะเล
เฮ้ย
อรัญญา